โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับ DGCTV นะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงไข่ที่กำลังจะมานะครับผมก็เป็นคล้ายๆไข่เก็บมังกรทุกคนเดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ซ้ายบนแล้วกันนะครับผม สำหรับรูปร่างไข่ก็น่าจะเป็นแบบว่าคล้ายๆเกล็ดปลาหรือเกล็ดมังกรนะ สำหรับตัวละครที่ผมคิดว่ามันน่าจะมาเอาแบบการคาดเดานะตอนนี้ทางเกมเขาไม่ได้ spoil อะไรออกมาเลยทุกคนออกมาแค่รูปไข่อย่างเดียวนะ เดี๋ยว ผมจะ ทำการเดากันนะว่าไข่ที่กำลังจะมาเป็นไข่ตัวอะไรครับทุกคนเดี๋ยวผมจะแปะรูปซ้ายมือสำหรับตัวแรกที่ผมเดานะครับผมก็เดาเป็นทางด้านของตัว เป็นคล้ายๆแบบ มันคือตัวอะไรอะ <laughs> มันเป็นตัวแบบกิ้งๆได้ทุกคนเดี๋ยวผมแปะรูปไว้ซ้ายบนนี่เป็นตัวที่แบบว่ามีหลังแข็งๆอะที่แบบว่าเวลาเจอศัตรูก็ม้วนตัวไม่รู้คือตัวอะไร ตัวต่อไปนะที่ผมเดาออกมาก็น่าจะเป็นตัว เขาเรียกว่าตัวอะไรสักอย่างอะ เป็นคล้ายๆมังกรเลยอันเนี้ย เป็นแบบว่ามันกัดหางตัวเองครับแล้วก็กิ้งใส่ศัตรูได้บอกเลยว่า ถ้ามานี่บอกเลยว่าโคตรสวยทุกคนผมเดาดูแล้วนะ เป็นตัวที่แบบว่าค่อนข้างสวยนะตอนที่แบบเดาออกมาแล้วก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้ก็มีคลิปสั้นๆนะครับผมก็มาแบบว่า ก็มาแบบว่ามาบอกนะว่าไข่รูปร่างใหม่เป็นยังไงครับสำหรับไข่รูปร่างใหม่ก็เป็นเหมือนเกล็ดปลานะครับผม สำหรับไข่ที่มันจะมาก็จะมาแทนไข่ทางด้านหลังนะครับก็เป็นคือไข่ทะเลครับมาแทนไข่ทะเลของเรานั่นเองนะสำหรับไข่ที่กำลังจะมาใหม่นะ ก็ประมาณนี้คนก็ ลืมปิดการแจ้งเตือนอะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรแล้วก็มาบอกสั้นๆนะครับผมสำหรับใครที่ชอบอะไรบอกแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ สำหรับ ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนการลงคลิปเล็กน้อยแล้วผมก็เปลี่ยนเป็นวันเว้นวันนะครับผมก็ ถ้าทำทุกวันก็แบบว่าคิดอะไรไม่ออกครับบางทีหัวก็ตันนะถ้าสำหรับใครที่แบบเล่น Adopt Me ก็รู้ว่าอะไรที่แบบถ้าไม่มีอัปเดตใหม่ก็จะวนๆอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็ ก็ไม่มีแล้วนะสำหรับใครใหม่นี่ผมก็ดองไว้จำนวน30ฟองแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับอันแปลกๆขออภัยครับก็เพราะเป็นเสียงพากย์ของผมนะแล้วผมอัพไปลืมเปิดไมค์เอื้อ <laughs> ลืมเปิดไมค์ครับทุกคนก็ขออภัยกันด้วยนะก็ประมาณนี้ครับก็ ขอลาไปก่อนนะผมว่าแบบ วันนี้ถ้าใครชอบอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็โดนน้องๆปล้นสัตว์เลี้ยงไปวันละตัววันละตัวนะก็ เจอกันก็แบบขอหน้าสัตว์เลี้ยงอะ <laughs> ขอได้ไหมขอได้ครับผมถ้าวันบางทีผมไม่มีผมก็ไม่ให้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็เสียน้องตุ่นนีออนให้น้องไปหนึ่งตัวแล้วกันนะก็น้องอยากได้นะก็ถ้าวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะวันนี้ก็ขอกลับลาไปก่อนครับบาย
Make it done.